EP นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับชมกันฮุนเซนอาชญากรโลกเขมรสาด BM 21 ใส่ชาวบ้านอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเรื่องนี้ต้องถล่มไปถึงบ้านฮุนเซนยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วกองทัพไทยยึดคืนพื้นที่ปราสาทคนาได้ 100% ล่าสุดกองกำลังบุรพาวางแผนเอาคนไทยกลับบ้าน 8,000 คนหลังเขมรจับเป็นตัวประกันล่าสุดพบหลักฐานชัดเขมรจดบันทึกพิกัดวางทุ่นระเบิดตอกกลับใส่หน้าทรัมป์หลังจากออกมาโพสต์ว่าทหารไทยเหยียบกับระเบิดเป็นอุบัติเหตุรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชฟหน่อยแล้วกันนะครับไปตามอัปเดตสถานการณ์นะครับที่จังหวัดศรีสะเกษกันต่อท่านผู้ชมครับหลังจากที่ทางฝั่งของทหารเขมรครับสาด BM 21 กระสุนเนี่ยตกมาใส่ประชาชนในพื้นที่นะครับ
พี่ออกมาก่อนพี่ควัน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  พี่ ดูควันนี่ ดูพวกมึงทำดิ
ไหนคนเจ็บอยู่ไหน คนเจ็บอยู่ไหน
คนเจ็บอยู่ไหนครับ ตะปูเต็มเลย
คนเจ็บอยู่ไหนคนเจ็บอยู่ไหน
คนเจ็บอยู่ไหนครับ
คนเจ็บอยู่ไหนเมื่อกี้มาก็ไม่ เบรกแต่เขาไม่เห็นเรามั้งเนี่ยเดี๋ยวเข้าหลุมหลบภัยตรงนี้
นี่ไงนี่ไงครับบังเกอร์มีคนเจ็บไหมครับ
ครับตรงนี้แหละ
ตะโกนถามไปหน่อยครับถ้าไม่มีเราจะได้ออกเลยครับ
หลังจากที่เขมรครับยิง BM 21 ตกในพื้นที่พลเรือนนะครับชาวบ้านกันทะลักเนี่ยเจ็บไป4รายซึ่งเวลาเกิดเหตุในช่วง 9:14 นาทีนะครับนายแก้วกินนารานะครับเคสเหลืองถูกสะเก็ดระเบิด BM 21 นะครับขณะที่หลบอยู่ในบังเกอร์โดยลูกระเบิด BM 21 นะครับตกบริเวณหน้าบังเกอร์พอดีครับทำให้ได้รับอาการบาดเจ็บแขนขวาขาดนะครับในเวลาต่อมาครับ 9:18 นาทีครับนายอัมภัยสุวรรณศิลป์ครับเคสเหลืองเหมือนกันถูกสะเก็ดระเบิด BM 21 ครับขนาดหลบอยู่ในบังเกอร์โดย ลูกกระสุน BM 21 นะครับตกอยู่ที่หน้าบังเกอร์นะครับได้รับอาการบาดเจ็บมีแผลที่ท้ายทอยและสลบไปไม่สามารถจำเหตุการณ์ได้นะครับในเวลา 9:20 นาทีครับนายคมสันศรีอ้วนนะครับเคสเขียวถูกสะเก็ดระเบิด BM 21 นะครับขนาดหลบอยู่ในบังเกอร์โดยลูกระเบิด BM 21 ตกอยู่หน้าฐานครับได้รับอาการบาดเจ็บนะฮะบริเวณหลังคอนะครับตอนนี้มือแขนเท้าชาท่านผู้ชมครับ ในเวลา 9:20 นาทีครับนายเสรีปัดอินทรีฮะเคสเขียวครับถูกสะเก็ดระเบิด BM 21 ขนาดหลบอยู่ในบังเกอร์ครับโดยลูกระเบิด BM 21 ตกอยู่หน้าบังเกอร์นะครับ ได้รับอาการบาดเจ็บมีอาการบวมบริเวณหัวเนื่องจากโดนสะเก็ดระเบิดท่านผู้ชมครับ นะครับหนึ่งในจำนวนนั้นเนี่ยสาหัส2รายคือแขนขาดนะฮะท่านผู้ชมครับผมไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วนะครับศรีสะเกษเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ที่มีประชาชนเสียชีวิตตั้งแต่การปะทะกันระลอกแรกเยอะที่สุดนะครับครั้งนี้เองเนี่ยนะครับเขมรก็ยังคงโจมตีใส่ประชาชนนะครับต้องวิ่งเข้าไปหลบในบังเกอร์เจ้าหน้าที่อาสาและเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจรับผิดชอบในพื้นที่นี่พากันวิ่งมาช่วยดับไฟนะครับในบ้านของชาวบ้านแบบนี้เลยท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะโอ้โหท่านผู้ชมฝีมือของเขมรท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าผิดกฎบัตรสหประชาชาติแบบ 100% เขมรไม่สนเรื่องนี้เลยนะครับทั่วโลกจะต้องเห็นภาพนี้นะครับว่าเขมรโจมตีใส่ประชาชนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆนะครับท่านผู้ชมกับภาพคลิปนี้นะครับให้ทั่วโลกได้เห็นว่าเขมรนี่นะฮะทำผิดกฎบัตรสหประชาชาติและโอ้โหความชั่วร้ายของฮุนเซนเมื่อไหร่จะแจ้งมันสักทีแจ้งไปยัง ICC หรือ ICJ ให้มันเป็นอาชญากรโลกนะฮะตอนนี้เองมันทำลายประชาชนคนไทยอีกแล้ว และพฤติกรรมแบบนี้นะครับเป็นพฤติกรรมที่เป็นภัยคุกคามอย่างแท้จริงนะครับท่านผู้ชมครับทางกองทัพจะจัดการอย่างไรนะฮะเอาเครื่องบินขึ้นได้หรือยังการยิงสนับสนุนแนวหลังของเขมรเนี่ยท่านผู้ชมจะหยุดเรื่องนี้อย่างไรนะฮะ มันโจมตีเข้ามาพื้นที่ชั้นในแล้วก็ต้องจัดการให้มันสิ้นซากนะครับสำหรับฮุนเซนเนี่ยนะฮะล็อกเป้าครั้งเดียวให้มันจบเลยครับ ไม่ต้องให้ทางฝั่งของประชาชนกับทหารต้องสูญเสียนะครับเด็ดหัวมันฮะฮุนเซนเนี่ยเดี๋ยวไปดูสรุปสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับของวันที่ 13 ธันวาคมปี 2568 นะครับในเวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมา ของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 นะครับท่านผู้ชม
เรียนพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ขอสรุปสถานการณ์การสู้รบระหว่างไทยกัมพูชา ในวันที่ 13 ธันวาคม 2568 เวลา 11 นาฬิกา ดังนี้ การปฏิบัติที่สำคัญในห้วงเวลา การเข้ายึดที่หมายซัมแต่พื้นที่เนิน 677 ได้เป็นที่เรียบร้อย แต่ยังอยู่ระหว่างการปฏิบัติการทางทหาร รายละเอียดจะรายงานให้ทราบต่อไป พื้นที่คณาดำเนินการเข้ายึดได้แล้ว 3 ที่หมาย อยู่ระหว่างการปฏิบัติการในส่วนที่เหลือ พื้นที่ปราสาทตาควาย ยังคงมีการรบปะทะอย่างหนัก ผลการปฏิบัติจะรายงานให้ทราบต่อไป สำหรับพื้นที่สำคัญอื่นๆ ตลอดแนวชายแดน ยังคงมีการสู้รบประปราย สถานการณ์อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ และต้องมีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากฝ่ายกัมพูชา มีความพยายามในการใช้อาวุธปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้อง ยิงเข้ามายังฐานปฏิบัติการของฝ่ายเรา สำหรับรายการยุทโธปกรณ์และสิ่งอุปกรณ์ที่สำคัญจากการเข้ายึด ที่หมายฐานปฏิบัติการของทหารกัมพูชาในพื้นที่ซัมแต่และเนิน 677 รายละเอียดดังนี้ครับโทรศัพท์ 8 เครื่องสมุดบันทึกการปฏิบัติงานของทหารกัมพูชา 1 เล่ม ลูกระเบิด M203 7 ลูก จรวด RPG พร้อมอุปกรณ์ 50 ชุด กระสุนปืน 11,765 นัดและวิทยุสื่อสาร 15 เครื่อง จากผลการตรวจสอบในสมุดบันทึกการปฏิบัติงานของทหารกัมพูชาพบข้อมูลแผนผังการวางทุ่นระเบิดและกับระเบิดแสวงเครื่องโดยปรากฏหลักฐานในวันที่ 12 สิงหาคม 2568 จำนวน 11.30 ลูกและระเบิด TNT แสวงเครื่องจำนวน 2.6 ลูก นอกจากนั้นยังพบแผนการเตรียมการวางทุ่นระเบิดในวันที่ 21 สิงหาคม 2568 จำนวน 6 จุดโดยยังไม่ได้ระบุจำนวนทุ่นระเบิดเอาไว้สำหรับโทรศัพท์ทั้ง 8 เครื่องและสมุดบันทึก 1 เล่มได้นำส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตรวจสอบและขยายผล ในส่วนของพื้นที่ต้องสงสัยว่าจะมีการวางทุ่นระเบิดปัจจุบันหน่วยได้ทำการควบคุมพื้นที่ดังกล่าวเพื่อเตรียมการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจพิสูจน์และจะรายงานให้ทราบต่อไป กองทัพภาคที่ 2 ขอยืนยันอย่างหนักแน่นว่าจะดำเนินการทุกมาตรการอย่างเต็มขีดความสามารถเพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประชาชนและปกป้องอธิปไตยบูรณาภาพแห่งดินแดนและศักดิ์ศรีของประเทศชาติอย่างเด็ดขาดและถึงที่สุดขอบพระคุณครับ
นี่เป็นรายงานจากศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่2นะครับประจำวันที่ 13 ธันวาคมปี 2568 เวลา 11 นาฬิกาที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับ ซึ่งรายงานในครั้งนี้ท่านผู้ชมครับเป็นหลักฐานสำคัญมากๆนะครับท่านผู้ชมที่เราเองจะต้องขยายและก็ต่อยอดไปยังต่างประเทศโดยด่วนก็คือหลักฐานตำแหน่งนะครับของทหารกัมพูชาที่บันทึกพิกัดนะครับการวางทุ่นระเบิดเอาไว้ตามแนวชายแดนไทยของเราท่านผู้ชมครับซึ่งมันเป็นหลักฐานสำคัญที่จะเอาไปฟาดใส่หน้าทรัมป์ท่านผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกทรัมป์ไม่ใช่พ่อนะครับเรามีหลักฐานสำคัญนะฮะหลังจากที่ทรัมป์เองออกมาพูดออกมาโพสต์ว่าทหารไทยของเราที่เหยียบกับระเบิดของเขมร PMN2 เนี่ยนะครับเป็นอุบัติเหตุนะครับมันพูดออกมาได้อย่างไรทรัมป์นะฮะมึงออกมาขอโทษประเทศไทยเดี๋ยวนี้เพราะว่านี่คือหลักฐานสำคัญที่ทำให้เห็นว่าเขมรมีการวางแผนอย่างชัดเจนในการวางทุ่นระเบิด PMN2 ทำให้ทหารไทยของเราต้องขาขาดไปถึง7ราย มันไม่ใช่อุบัติเหตุอย่างที่ประธานาธิบดีสหรัฐหัวควายออกมาบอกว่ามันเป็นอุบัติเหตุนะครับท่านผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่มีความน่าสนใจหลังจากที่กองทัพภาคที่2ออกมารายงานท่านผู้ชมครับว่าเราสามารถยึดพื้นที่ปราสาทคณาได้แล้ว3จุดนะครับล่าสุดนะครับสุดๆหมาดไทยของเราสามารถยึดพื้นที่ปราสาทคณาได้แล้ว 100% ล่าสุดเพจของกองทัพทันกระแสท่านผู้ชมครับได้ออกมาบอกกล่าวเรื่องนี้ชัดเจนนะครับว่าเดิมทีปราสาทคณายึดพื้นที่ได้บางส่วนก็อย่างที่ทางฝั่งของศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพภาคที่2ได้บอกกล่าวแล้วนะครับคือ3จุดปัจจุบันล่าสุดมันมาท่านผู้ชมครับปราสาทตาควายยึดได้แล้ว 100% เรียบร้อยนะครับทางฝั่งของโฆษกกองทัพได้ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็ถือว่าภารกิจลุร่วงไปอีก1จุดนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้เราสามารถยึดคืนเนิน677ได้นะครับที่ช่องอานม้าท่านผู้ชมครับมาในช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับไทยของเราก็สามารถยึดปราสาทคณาได้แบบ 100% เรียบร้อยถือว่าเป็นข่าวดีนะฮะท่านผู้ชมครับแต่สถานการณ์ยังไม่นิ่งนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเขมรก็ยังคงระดมยิงปืนใหญ่ใส่ฐานที่มั่นไทยอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ต้องบอกว่าเราเองเนี่ยนะครับอัปเดตสถานการณ์มามีความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับตามแนวชายแดน ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เราต้องตามกันต่อก็คือเรื่องของเขมรนะครับจับคนไทยเป็นตัวประกันเนี่ยถึง 8,000 คนในปอยเปตนะฮะท่านผู้ชมไม่ให้กลับบ้านในตอนนี้ ล่าสุดนี้นะครับกองกำลังบุรพาได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับทางฝั่งของกอรมนสระแก้วนะครับเร่งช่วยคนไทยเกือบ 8,000 คนในปอยเปตกลับบ้านครับ เผยว่าเนี่ยไทยส่งชาวกัมพูชากลับบ้านไปแล้วใน 7,000 คนนะครับเพื่อมนุษยธรรมแต่มหาดไทยกัมพูชาครับยังไม่อนุมัติเปิดด่านปอยเปตปล่อยคนไทยกลับท่านผู้ชมครับซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยเราต้องตามข่าวกันต่อว่าสถานการณ์มันยิ่งตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆนะครับตามแนวชายแดนโดยเฉพาะพื้นที่ของคาสิโนนะครับที่ตอนนี้ไทยของเราดำรงกวาดล้างนะครับในหลายจุด กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะครับภาคที่1ได้สั่งการให้กอรมนจังหวัดสระแก้วครับให้ความช่วยเหลือนะฮะจากทางคนไทยที่ยังคงตกค้างอยู่ที่ฝั่งของเขมรเนี่ยขณะเดียวกันก็ได้รับข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานในพื้นที่ว่าแรงงานชาวกัมพูชาที่ตกค้างอยู่นะครับต้องการที่อยากจะเดินกลับ ไปทางฝั่งของเขมรเช่นกันซึ่งเรื่องนี้นะครับ คนงานในประเทศไทยของเราที่เป็นชาวเขมรหรือว่าชาวกัมพูชายังคงเหลืออยู่เยอะนะฮะท่านผู้ชมครับที่ติดต่อเข้ามาซึ่งตอนนี้กำลังประสานงานอยู่เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนกันอีกทีนะครับท่านผู้ชมซึ่งไทยของเราไม่มีทางกักตัวนะฮะอย่างแน่นอนแต่เขมรนี่มันกักตัวต่อรองเราอยู่ในตอนนี้เพื่อนะครับเป็นเกมกลโกงนะครับใช้คนไทยเป็นโล่มนุษย์นะฮะกลัวว่าเราเองเนี่ย จะไปทำลายแหล่งคาสิโนที่ปอยเปตท่านผู้ชมครับ สถานทูตไทยนะฮะประจำกรุงพนมเปญได้ทำหนังสือนะครับถึงกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชา เพื่อขอความร่วมมือในการช่วยเหลือนะครับชาวกัมพูชาและชาวไทยเนี่ยกับภูมิลำเนาของตนนะครับไม่รู้ว่าจะส่งผล ในเรื่องนี้หรือไม่เพราะว่าการเจรจาครั้งแรกเนี่ยมันล่มไปนะครับหนังสือเนี่ยระบุว่าสถานทูตไทยขอนะครับเรียนให้ทราบว่าจำนวนตัวเลขล่าสุดของพลเรือนไทยที่อาศัยอยู่ในเมืองปอยเปตจังหวัดบันเตียนเมียนเจยนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาได้แสดงเจตนาจำนงนะครับได้แสดงเจตจำนงจะข้ามพรมแดนกลับสู่ประเทศไทยผ่านทางด่านปอยเปตนะฮะท่านผู้ชมครับเอานะฮะ ให้กำลังใจแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ 8,000 ชีวิตเลยนะ ก็ต้องบอกว่า ต่อรองกันมาตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคมปี 2568 นู่นเลย 3 วันแล้วยังไม่ได้กลับท่านผู้ชมครับ EP นี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวมาอัปเดตให้ฟังกันแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแนวหน้าของเราด้วยนะครับรวมถึงประชาชนคนไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนตอนนี้มีความเสี่ยง ถึงขั้นสีแดงแล้วล่ะครับท่านผู้ชมครับ นะฮะ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ